สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อกุ้งนภพล Official นะคะ สามวันเราปล่อยเพลงออกมาห้าแสนสองแล้วค่ะ ดูกันจุกๆนะคะอิริยาบถในการ เป็นอยู่ของน้อง มานะ เพชรบึงกุย ฮะแมนบอเพชรบันแพงตัวเนาะ
เพชรบ้านแพง
เบิ่งไปเรื่อยๆนะครับเพื่อความบันเทิง เพื่ออิริยาบถของน้องดูเฉยๆทำอะไรก็ได้ อย่ามาดอหมอกดราม่าในช่องหนูเด้อ
เอาแล้วน้ำจิ้มเบิดเนาะ
ฉันยังให้ได้กินได้นี่
ดื้อ
ฉันบอกกินเนื้อไหม
ปลา
คืออยู่เอาไว้ให้แน่ก็ได้ ไปกินกับข้าว
เอาซันเดอร์
เออ เอาเอาซ้ำนั่นแหละเอาหลายพอแล้ว
เป็นน้ำจิ้มบ่
น้ำน้ำจิ้ม
บ่
ได้อยู่นิดนึงกันนะ ไม่น้ำน้ำจิ้มเราประมาณแบบว่า เอ่อหม้อเดียวนะคะโอ้หลาย
ด่างออกปะซัน
เออคืออยู่ฉันบอกฉันไม่ค่อยกินน้ำจิ้มหลายมันอันนี้เปลือง
ผักบ่
ละแล้วเอาบ่เราต้องไปลักเอาพักพุ่น ถือ
ไปโหลด
ถือ
เดี๋ยวถิ่มคือเก่า
บ่บ่แมนเอาใช้เอาไปกระถิ่มคือเก่า บ่ฉันต้องถือถุงนี่ไปขอบคุณบ้านฮักบ้านนะนะคะ เจ้าของไผ่บรูขอบคุณบ้านฮักเขาเจ้าเขาก่อนว่าเจ้าของเขาเจ้าอยู่นี่นะอันนี้ของของผู้จัดการนะคะผู้จัดการบ้านฮักมานะ เพชรบ้านแพงนะขอบคุณมากเลยที่ว่าซื้อลูกชิ้นแจกบ้านน้องๆบ้านฮักได้ก็ก็สิกินเบิดละ
ไอ้มาเอานะ เดี๋ยวมาเอาเนี่ย เอาลูกศิล
พี่หนึ่ง มันซื้อหนึ่งป่าวะ
ผู้จัดการแล้วเด็กขายที่แล้วคืออื่น
ซื้อหนึ่งลูกสาวเหลือถุงหนึ่งมาเฮา ปล่อยมือก่อนมันไม่มีประโยชน์เอาลูกชิ้นไปกินก่อน เหลือถุงเดียวค่ะหมดแล้วหมดเลยนะคะ เราจะได้เก็บร้านนะคะ เอาถุงนี้ให้น้องยก บ้านของข่อยจะเอาถุงนั่น
อันหลังไม่ได้ใช่ไหม
โอ้ย เกือบกูเอาผ่านอันไล่สดกูเนาะ
อันนั้นห้องไผ่
นี่เนาะเสือสีสมกูกับแม่ใหญ่นั่งอยู่นะ ยายเสือสีสมกับแม่ใหญ่เฒ่าๆนั่งอยู่นะแม่ เก็บค่ะ เพื่อนสาวเก็บค่ะจบแล้วหมดคลอสนะคะวันนี้หมดคลอสแล้ว
มือไม่ได้กระติดหนีลูกศิลเข้าไป
เอาตีอีกแล้ว เอาว่าดูบอกบอกพี่น้องไม่นอกไม่นอกนะ
ติดนี่
ติดนี่ ต้องลงแคปชั่นว่า
ว่าน้ำจิ้ม
ผู้จัดการมานะติดหนี้ลูกชิ้นเหรอ คือบอกเนาะเก๋ๆนะ ฉันบอกเธอแล้วว่าให้เธอเคี่ยวสองหม้อสองหม้อนี่อย่าเคี่ยวหม้อเดียวการเคี่ยวหม้อเดียวนี่ อย่าพูด
มันยังเฮียหน่อยก็หมู่บ้านเดียว
มีปลาทอง
คืนมาแล้วว่าแว่แว่บัดมื้อคืนโทรหาลอยสายกับบ่จักมา
โทรศัพท์บอยู่ค่ะ
ขอทุงไง
เออ
ใบละเจ็ดบาทค่ะ
มันดังอยู่นี่
แต่ได้กำไรหลาย
ฮะ เดี๋ยวเมื่อกี้โทรโทรมาอย่าง
โทรหา
โทรมาหาร้านอย่าง
โทรมาหาของฟรี
เอา เบิร์ดละเตีย
โทรมาหา
ตัวไทยนันโตจริง
โทรมาหาร้านอันน้ำนะคะแต่ว่าสั่งก๋วยเตี๋ยว งงหมองนี่ล่ะ
นั่นดิ ว่ากินตื่นมาบ่ายสามเห็นสามีตัวเขาขายแต่แปดโมงเช้าคุณ เออ
จากโมงนะตื่นมาจากโมงนะ
เขาเจ็ดชั่วโมงแม่
ตื่นมาบ่ายสาม ตื่นมาอย่างค้าขนาดเที่ยง
คือมากินข้าว
เออกลับมานอนต่อเด้อ <sighs> อร่อยไหม อร่อยไหมมันใส่น้ำร้อนมันชงน้ำร้อนมันชงน้ำเย็น เธอชงน้ำร้อนชงน้ำเย็นนะ
น้ำร้อน
เธอชงชงน้ำร้อนใช่ไหมโอเค ไม่มันมีสองแบบชงร้อนชงน้ำเย็นไงชงน้ำเย็นท้องเราจะอืด
บอช่วงเย็นมัน
มาจ่ายตามกฎหมายจ่าย
แต่
มีเงินหน่อยมีบ่เงินหน่อยมันนี่
สอนบ่ายสามเออ
ขึ้นกับมาจ่ายมีเงินหน่อยกันว่าอันไปไปกินอันไปจับ
เอาตังค์มาแลกตอนแรก
ดี
เขาจะมีลูกมีเมียเธอคนโสด
มาโดดดีเงินแค่
เอาไม่ฉันก็ได้เด้อแต่ฉันบ่มีทอน ทอนสำนั่นแหละว่าบ่มีเพิ่นว่า
บอบอบอ
อีบีทั้งติดหนี้เขา ผู้จัดการผู้จัดการมานะติดหนี้เขาจะเขียนไว้สิละหน้าแคปชั่นฉัน
ขายดีค่ะขายเบิร์น่ะ
ขายเบิร์ดติดหนี้เขาได้พี่แอน ติดหนี้เขาอีกได้นี่
เอาไว้ก่อน
สองแก้ว
ไม่ได้ถอดใส่หนีเขาเนาะ
ทอดใส่หนี้เขาแต่ละมือ แต่ละมือทอดใส่หนี้เขาอย่างเดียวเลย
มีเงินหน่อยหลายบอ
นี่ไงมานะ มานะมีไหม
เอาเท่าไหร่ละสามบาท
เอาพัน
เอาพัน
เขามาเอาเรียกวัวมันมาอีกวัวเขามา
เด็ดแอนล่ะขาย
เอาแบ่งพันแหลกแบ่งพันได้บ้าง
แต่ว่าเบาหัวเนาะฉันฉันมันขายขายน้ำบานเนาะเคยเห็นพี่น้องเห็นขายดิ มือหนึ่งในเครื่องต่อเครื่องได้ขาย
ไม่ถ้าถ้าขายลูกชิ้นแต่มันเหนื่อย
มันอย่างไงขี่รถ
เหนื่อยอีหลีครึ่งต่อครึ่งจริงๆแต่ว่าเหนื่อยจริงๆเพื่อจะได้แต่ละบาทของเจ้า ถ้าบอแมนถ้าถือ
ปักสุดขึ้นเบื้องหลวง หาเงิน
ถ้าถือ
ชีวิตค่ะ
ถ้าถือมือที่มันขายบ่ได้ได้สัปดาห์นี้
เชียร์ผู้เดียว
นั่นร้อยเห็นยังนั่นหนามันยำยำ
มันนั่งเสียผู้เดียว
เอ้ยผู้ตามหาเงินหน่อย
สามร้อยดาวบอก
นอนดิ
เอิญฉันแน่
โซ่สาม
แต่ฉันก็บ่มีอย่าง ไทยเนี่ย
เบียดได้หัวจะไปถือ
ฮะ
หัวจะไปถือเนี่ย
เพราะฉันให้ไร
โอ้โห
ให้ไร
ฮะ
ตีจริงแต่ไม่
นี่เหรอให้ไหลมานำติมันเนี่ย
ให้ซุ้มมือคนเย็นอีกเพราะสังเกตกับโบฮู
ฉันนึกว่าลูกผมตอนแรกอะ
หัวลานของมันเป็น
มันมันโอเลี้ยงเฮียสิหัวเหรอบอ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเองนะ
โอเลี้ยง
โอเลี้ยงเงี้ยเสียหัว กูเมื่อยน้ำโอเลี้ยงนี่สู
ไฟใหม่หัวจะ
อะไรติดหัว อะไรเลอะหัว
สามร้อยเอาบอก ที่สามร้อยละเอาเดี๋ยวจะไปถูก
มันอาจจะมีมั้งเอฟ เออบ่มีมีอยู่ร้อยเดียวหรือเปล่าเขาจำมาพิษอ่ะ
ได้ยินเหรอ ยอดเหมา
พิษห้องห้องฉันเพื่อเข้าห้องฉันเถอะได้ไหม
พี่ใกล้หนูโอนเลยเอาเลขมาเลยก็ได้
บัญชีเดิมนะยาย
ไทยพาณิชย์ค่ะห้าสามหนึ่งสองห้าเจ็ดศูนย์แปดสี่แปดเพชรดาจำรักษานะคะ
ยอดเหมาเจ้าสองร้อยสิบบาทนะวันนี้
เฮ้ย ติดหนี้ข้าเจ้านั้นฮูจักไงเด้อผู้จัดผู้จัดการบีดนะคะผู้จัดการฮาร์ดบีดสโนเบลผู้จัดการของน้องมานะวันนี้ติดหนี้นะคะต้องเข้าใจติดหนี้แม่แม่เขาไว้ขอบคุณที่โอนมา
ไม่สามารถขายต่อได้นะครับเพราะว่าเครียดมาก
ไม่สามารถขายต่อได้
รอรอเป็นเราเป็นบัลลังก์ค่ะ
<laughs> เราเป็นบัลลังก์นะคะ
ก็ดีนะอย่างนี้ก็ดีจะได้กินทุกวันทุกวัน
มีบอน ซิมีแม่ฮักคนใดสิเปทับก็มีเด้อค่ะสิเกทับ
เลียน้ำเนื้อจ้า
นี่ นี่นี่สิมีเกทับนะครับผม
เลียน้ำด้วยค่ะน้องๆต้องการน้ำเด้จังหน่อย
อ่ามี
ส่งสลิปไปทางฮอร์เน็ตนะ
แต่ว่าซอง
ไว้
โอ้ยตายแล้ว ทวิตเตอร์ได้ไหมล่ะ
ไม่หอถ้าหอเนี่ยคนไม่ค่อยเห็นทวิตดีกว่า อาว่าจังไดนี่ผู้จัดการเรื่องนี้นี่สิมีแม่ฮักคนใดเพิ่นสิเกทับบอบอกเพิ่นได้เด้อ
ไปถ่ายคลิปเนาะ
ตอนนี้จะเฝ้ากีเถอะนะ
อย่าพอเกทับบ่
จะเฝ้าทับคอยลายตอนนี้
<laughs> เขาสิทับเจ้าของบ่
ว่าแม่อันนั้นคันว่าลูกศิษย์มันเหลือเหลืออยู่เหลืออยู่มันสองสามร้อยแต่ว่าลูกน้ำจิ้มมันเบิด
อ๋อ
ในทางมันเหลืออยู่
นี่แหละเหตุผลที่เธอ น้ำจิ้มเมื่อเช้านี้น้องเขาเขาเคี่ยวไปหม้อหนึ่งนะคะ
เห็ดเหี่ยว
หก หกอีกหม้อหนึ่งนะคะ <laughs> หกไปครึ่งหม้อเหลือครึ่งหม้อนะคะต้องกลับเขา
มือมือไปเข้าไก่เฮียอยู่ดิ
เออเฮียคูเมอร์ครับบ่เฮียครับบ่เฮียคาบริปานี่
ว่าอีท่องแหล่ ว่าอีท่องแหล่เฮียมือนี้มือนี้บ้าบ้าสาว
บ้าวาสาว
แต่ว่าพระเดชเศษหนึ่งส่วนสี่ของของอีท่องแหล่อยู่
<laughs>
ท่องแหล่บึ้มมันมาจะข่อยเบิดอารมณ์ขายปิดร้านมาแบบ
เอา
เครื่องถุงเนี่ยเฮีย
ปิดร้านเลยค่ะ
โอเคคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดตามช่องสังคมระเบิด Official นะคะผู้จัดการฮัสบีสโนเบลของมานะติดหนี้ค่ะ